เมืองซากุระอันแสนสงบสุข แต่วันนี้มีขยะพิษเต็มเมือง
แย่แล้วทำยังไงดีดูสิคะเนี่ยขยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใครมาทิ้งขยะตรงนี้ล่ะครับเนี่ย
ทำยังไงดีล่ะคะเนี่ยเดินข้ามถนนก็ลำบากกลิ่นเหม็นเต็มไปหมดเลยใครกันนะที่ทิ้งขยะตรงนี้นะ ช่วยด้วยค่ะขยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ในเมืองตอนนี้ที่เต็มไปด้วยขยะ ทำให้รถสัญจรไปมาลำบาก
ฉันก็วิ่งข้ามถนนลำบากเหมือนกันใครก็ได้ช่วยพวกเราด้วยค่ะดูสิรถวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
อากาศในเมืองปนเปื้อนไปด้วยกลิ่นของขยะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครเอาอะไรมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยครับ
แย่แล้วทำยังไงดีคะตอนนี้ฉันไปโรงเรียนสายแล้วค่ะ
โอ้ ระวังด้วยนะครับ ผมขับรถออกไปไม่ได้ อื้อหือ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมีแต่กลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ
กลิ่นเหม็นเต็มไปหมดเลยนะคะดูท่าทางที่นี่น่าจะมีขยะล้นเมืองแล้วล่ะค่ะ
มีขยะล้นเมืองได้ยังไงกันนะครับนี่ฮะ
นี่ไงคะขยะล้นเมืองล้นไปถึงหน้าโรงเรียนแล้วก็ทางสี่แยกไฟแดงด้วยนะคะ
อืม คุณครูครับ พวกเราคงเรียนไม่ได้แล้วล่ะ เหม็นมากเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะขยะเยอะแบบนี้เราคงเรียนไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกผู้ชายเดี๋ยวออกไปช่วยคุณครูเก็บขยะข้างนอกกันก่อนนะครับ
ได้เลยนะครับคุณครูเดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันเก็บขยะให้หมดเลยนะครับ
ไปเลยพวกเราตรงนั้นไงขยะเต็มไปหมดเลยนะ
มาเร็วค่ะพวกเราเราจะต้องช่วยกันเก็บขยะให้หมดเลยนะโอ้โหใครมาทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ไหวแล้วพวกเราฉันเป็นลมก่อนกันแล้วกัน
เออโอ้ไม่ไหวแล้วผมก็เป็นลมเหมือนกันครับ
ไม่ไหวแล้วครับพวกเราเป็นลมกันหมดเลย
โอ้ผอ.ก็เป็นลมไปด้วย
เราจะทำยังไงกันดีล่ะครับพวกเราเหม็นขยะมากๆเลยตอนนี้ลุกไม่ขึ้นแล้วครับ
เหม็นขนาดนี้ผอ.ไม่ไหว
นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ยพวกปีก
กลิ่นเหมือนขยะใครมาทิ้งไว้หน้าบ้านหรือเปล่าพี่ฝน
ทิ้งไว้หน้าบ้านงั้นเหรอ
หน้าบ้านเราอ่ะ
หน้าบ้านเราจะมีขยะได้ยังไงพี่ฝนน่ะเก็บขยะไปทุกวันนะ
อืมก็จริงนะเมื่อคืนฉันก็ไม่เห็นนะตอนกลับเข้ามาน่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมีขยะกลิ่นเหม็นขนาดนี้น่ะ
ทำไงให้ลดกลิ่นเหม็นพวกนี้ลงไปได้มั่งไง
เราจะต้องช่วยกันจัดการขยะทิ้งให้เป็นที่เป็นทางอ่ะ
ไม่เห็นมีขยะเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนกลิ่นเหม็นมาจากไหนนี่ไง มีกลิ่นเหม็นตรงนี้อีกแล้ว
ไม่เห็นมีขยะเลยแต่มีกลิ่นได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวไปถามพี่เอกก่อนดีกว่า พี่เอกพี่เอกแย่แล้วกลิ่นขยะเหม็นเต็มไปหมดเลยนะ
ขยะเหม็นอย่างนั้นเหรอพี่ฝน
ใช่มีกลิ่นเหม็นตั้งแต่เช้าเลย
โอ้โหพอพี่ฝนเข้ามามีกลิ่นตามมาด้วย
ใช่ที่ไหนเล่านี่มันกลิ่นมาจากข้างนอกต่างหาก
กลิ่นข้างนอกก็เหรอ
ใช่หรือว่า ข้างในบ้านพี่เอกจะมีขยะหรือเปล่า
ไม่มีในบ้านเพจไม่มีใช่แล้ว
จริงเหรอ แล้วโบ้ไปไหนอะโบ้
โบก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ
โบ้ไม่ยอมออกมาข้างนอกเลยแฮะ
โบโบ
บุ๊กปิ๊กโบ้ว่าไงอะ
โบบอกว่าออกไปไม่ได้ออกไปแล้วจมูกเสียเลย
ออกไปแล้วจมูกเสียงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนผ้าปิดปาก
ผ้าปิดปากอะไรอ่ะ
ต้องใส่ผ้าปิดปากไงป้องกันกลิ่นเหม็นนี่เดี๋ยวฉันใส่ให้นายแล้วก็โบ้ด้วยนะ
ไม่เห็นป้องกันได้เลยพี่ฝน
ป้องกันได้ระดับหนึ่งงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนนั้นนะไปใส่ผ้าปิดปากก่อนก็แล้วกัน
ในตู้เสื้อผ้ามีอยู่นะพี่ฝนหยิบได้เลย
หยิบได้เลยนะ
อืม
ได้แล้วอ่ะตาพี่เอกไปหยิบหยิบผ้าปิดปากมาใส่มั่งเร็วเข้า
จริงๆอยากจะใส่หน้ากากกันแก๊สเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนงั้นเอาอย่างนี้นะเราจะต้องไปหาสาเหตุก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
แต่หน้าบ้านของพวกเราไม่มีขยะไม่ใช่เหรอ
ใช่ที่หน้าบ้านไม่มีแล้วมันเกิดที่ไหนกันแน่นะ
บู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 
บุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
โบบอกว่ามีกลิ่นหนักๆอยู่ในเมืองเลยอ่ะ
จริงเหรอ
โบ
มีกลิ่นอยู่ในเมืองงั้นเหรอ
โบบอกว่าไม่ไปได้เปล่า
ไม่ไปไม่ได้เราจะต้องช่วยกันจัดการเก็บขยะให้หมด
แต่ว่าประสาทรับกลิ่นของโบน่ะดีกว่าพวกเราเป็นสิบเท่าเลยนะ
โบมาเร็วเข้า
โบ
นี่นี่ทางนี้ฉันว่าฉันได้กลิ่นแรงมาจากตรงนี้นะพวกเรา
นี่ไงกลิ่นอยู่ที่หน้าบ้านพวกเรานี่แหละ
นี่ไงนี่ไงจริงด้วย
แต่ว่าไม่มีขยะสักหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะฉันเหมือนฉันเห็นอะไรบางอย่างข้างหน้าแล้วพวกเรา
โอ้โหนั่นอะไรอ่ะ
นั่นคือขยะ
ใครมาทิ้งขยะไว้ตรงนี้แถมชิ้นใหญ่ซะด้วย
โอ้โหนี่ถังขยะเลยนี่นะทำไมมาทิ้งตรงนี้เนี่ย
เน่าหมดแล้วเนี่ย
เน่าหมดแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหกลิ่นเหม็นมากๆอ่ะเดี๋ยวก่อน นั่น เกิดอุบัติเหตุด้วยนะ
อุบัติเหตุเกิดตรงนั้นได้ไงกันนะ
แย่แล้วทำไงดีเราจะต้องไปช่วยเขา
ตรงนั้นมีไฟเขียวไฟแดงอยู่แล้วนี่นาเกิดได้ไงเนี่ย
นี่ไงนี่ไงมีถังขยะใบใหญ่อยู่ตรงนี้
โอ้โหขยะลงมาอยู่ตรงกลางเมืองจริงๆด้วย
แย่แล้วทำไงถ้าเกิดเรื่องราวแบบนี้แล้วก็จะต้องไม่ดีกับเมืองมากๆแน่นอนแหละ
บูบูบู
นี่ไง ที่ทางไปโรงเรียนมีเยอะมากกว่าอีกนะ
โอ้ขับรถไม่ไหวแล้วครับขมคอ
เดี๋ยวก่อนนั่นมีคนเป็นลมอยู่
นั่นผอ.กับเพื่อนเรานี่นา
แย่แล้วแบบนี้ไม่ได้การแล้วเพื่อนเราเป็นลมเต็มไปหมดเลย
เราจะทำยังไงกันดีล่ะพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้นะเราจะต้องช่วยพวกเขา
มันจะช่วยยังไงต้องหลายคนเนี่ย
ช่วยไม่ได้เหรอ
โอ้ก้มลงไปอุ้มก็ไม่ไหวแล้วไม่มีแรง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนงั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนพอจะมีความคิดแล้วเราจะต้องไปหารถมาช่วยเขา
ช่วยผอ.ด้วยครับ
ได้เลยค่ะคุณผอ.เดี๋ยวพวกเรามานะคะทุกคนแข็งใจไว้ก่อน
บรรยากาศไม่ค่อยดีเลย
นี่นี่มาทางนี้เดี๋ยวพี่ฝนไปเก็บรถมาก่อน
เก็บรถคืออะไรอ่ะ
นี่นี่ไปเอารถที่นู่นเลยที่โชว์รูมคันใหม่นะ
รถคันใหม่เหรอ
ใช่รถกระบะนะจะได้ช่วยคนไปได้เยอะๆไง
เออก็ดีเหมือนกันนะถ้ามีรถกระบะแล้วก็บรรทุกเพื่อนๆเราไปส่งโรงพยาบาลได้เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ต้องบรรทุกเพื่อนเราไปส่งโรงพยาบาลต้องคันนู้นเลยคันนู่นนู่นนู่น นี่คันนี้เลยคันใหม่
สวัสดีครับ
คือว่าพวกเราจะใช้รถไปช่วยคนก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
มาขึ้นรถก่อนเร็วเข้า
ไปเลยนะพี่ฝน
อาไปได้เลยเอาละนะใช้รถคันนี้ไปช่วยคนที่เป็นลมจากกองขยะ
ขับดีๆ
นี่ไงขับดีแล้ว
ขับดีแล้วแน่นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กโบ้ไปไหนอ่ะ
บอบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วได้ไงเราจะต้องช่วยผู้คนก่อนนะ
แต่ว่ากลิ่นที่เข้าไปในจมูกโบเนี่ยเป็นสิบเท่าเลยนะ
งั้นเอาอย่างนี้โบ้ขึ้นกระบะหลังอยู่ไหนน่ะ
โบ
โบ้อยู่ไหนโบ้
เจ้าโบไปไหนแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่ไงเจอแล้ว
โบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถตรงนี้ก่อนเอาละจอดแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนขยะกระเด็นไปแล้วชิ้นหนึ่ง
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะต้องช่วยคนก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยวพี่เอกลงไปช่วยเพื่อนๆก่อนนะ
พี่เอกจะต้องอุ้มเพื่อนๆขึ้นไปบนรถกระบะก่อนนะ
อืมกลิ่นแรงมากเลยตรงเนี้ย
มาเร็วเข้าพี่เอกอุ้มขึ้นไปเลย
ว่าแล้วเพื่อนๆถึงได้เป็นลม
ช่วยพวกเราด้วยนะครับตอนนี้พวกเราไม่ไหวแล้วครับกลิ่นขยะแรงมากๆเลยครับ
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพวกเราจะช่วยพวกนายไปส่งที่โรงพยาบาล
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยพวกเราไม่ไหวแล้วจริงๆพวกเราเป็นลมไปแล้วครับ
อืมฉันเข้าใจนายนะเพราะว่าฉันเองก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
พี่เอกเร็วเข้าต้องรีบช่วยผู้คนนะ
นี่กำลังอุ้มอยู่บางคนสลบไปแล้ว
สลบไปแล้วเหรอ
บางคนสลบไปแล้วแล้วพี่เอกก็กำลังจะสลบแล้วตรงเนี้ย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสลบใจเย็นๆเราจะต้องรีบช่วยเขาก่อน
หายใจผ่านแมสมันไม่ค่อยสะดวกด้วยนะ
หายใจไปก่อนหายใจไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนช่วยช่วยเองไม่เป็นไร
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเกือบไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนช่วยเอง
อืมอีกกี่คนเนี่ย
อีกสองสามคนมาเร็วเข้า
อีกสองสามคนเหรอ
ใช่ เดี๋ยวอีกสองสามคนก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนนี่
อีกสองคนอีกสองคน
อีกสองคนเหรอ
ใช่อีกสองคนอีกสองคน
อืมหายใจจะลำบากอยู่แล้วเนี่ย
หายใจหายใจไปก่อนช่วยเขารีบช่วยเขาเร็วเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนลงไป
ช่วยผมด้วยนะครับผมอยากไปโรงพยาบาล
เหลือใครอีกเปล่า
เหลือคุณผอ.แล้วเข้า
โอ้ช่วยผอ.ด้วยครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาผอผอ.นอนอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
นี่เลยกระบะหลังอ่ะเดี๋ยวก่อน
เอาผอ.ไปไหนแล้วอ่ะ
หล่นหล่น
โอ้ขอโทษด้วยครับผอ.ครับ
เดี๋ยว อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆกระโดดขึ้นไปเอาแล้วนะตอนนี้เราจะต้องขับรถไปส่งทุกคนที่โรงพยาบาล
ใครขับอ่ะ
พี่เอกนั่นแหละเป็นคนขับ
พี่เอกขับนะ
ใช่พี่เอกขับเลยทุกคนขึ้นรถเร็วเข้า
มึนหัว
มาเร็วพวกพี่
รอฉันด้วยนี่
โบขึ้นรถเร็ว
บูบูบู
เอาละถอยรถก่อนนะ
โอ้ระวังด้วยนะครับข้างหลังอ่ะ
ระวังพวกเราด้วยนะครับว่าเราเป็นลมกันอยู่
เออขอโทษด้วยนะครับรถมันกระตุกนิดหน่อย
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วข้างหน้าเกิดอะไรบางอย่างรถไฟไหม้
โอ้ยรถไฟไหม้ได้ไงกันเนี่ย
ลงมาก่อนลงมาก่อนงั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องอุ้มเพื่อนไปทีละคนแล้วล่ะ
นี่เหม็นจนรถไฟไหม้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่รถเกิดขัดข้องนิดหน่อย เดี๋ยวพี่ฝนตามไปนะ
ได้เลยตรงนี้กลิ่นค่อยบางลงหน่อยนะเนี่ย
ช่วยผมด้วยนะครับผมอยากจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลผมเป็นลมแล้วครับ
ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองเนาะ
พี่ฝนกำลังตามไปแล้ว
แน่พาฉันไปด้วยฉันเริ่มเวียนหัวแล้ว
<laughs> ใจเย็นๆทุกคนทุกคนได้มาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
คุณหมอครับมีคนไข้เป็นลมอะครับ
เอาล่ะทุกคนได้เข้ารับการรักษาเรียบร้อยตอนนี้เรามีภารกิจสำคัญยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะ
โอ้พี่เอกเวียนหัวมากเลยอะ
ตอนนี้เราจะต้องไปช่วยกันเก็บขยะนะ
จะเก็บยังไงหมดเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนพอจะมีความคิดอะไรบางอย่างอีกแล้ว
คิดอะไรเหรอโอ้โหขยะก็ชิ้นใหญ่
เราจะต้องย่อยขยะก่อน
จะย่อยยังไงพี่ฝน
นี่ไงเราจะต้องไปตามคนมาช่วยย่อยขยะ
แล้วใครจะมาช่วยเราย่อยขยะได้อะ
นี่ไงเดี๋ยวพาไป
ที่ไหนเนี่ย
นี่ไงที่เขาเรียกว่าอะไรนะสนามเล่นน่ะ
หาหน้าจังเนี่ยนะช่วยได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่อาณาจังนู่นคนข้างหน้านู่นต่างหาก
คนข้างหน้าก็พี่ฝนไง
ไม่ใช่พี่ฝนนู่นจอดกลับมานี่
จอกับมานีเนี่ยนะย่อยขยะ
ได้ได้แน่นอนย่อยขยะได้เป็นชิ้นเล็กๆได้แน่นอน
แล้วเขาจะช่วยยังไงเนี่ยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกเขาก่อนจอดกลับมานี่ไปช่วยพี่ฝนย่อยขยะตามทางให้หน่อยนะคะ
ย่อยขยะงั้นเหรอครับ
พี่จอร์จไปช่วยพี่ฝนทำความสะอาดบ้านเมืองแล้วเขาค่ะ
ได้เลยครับนี่อุปกรณ์ที่รองอาจารย์ใหญ่ให้จอร์จมา
นั่นไงนั่นไงมีขยะชิ้นใหญ่ๆจอร์จช่วยย่อยขยะให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆให้หน่อยนะคะ
ได้เลยครับนี่คืออุปกรณ์ย่อยขยะหนังสติ๊กย่อยขยะ
พี่จอร์จค่ะสู้ๆค่ะ
ไม่ต้องกลัวเลยนี่ทักษะการยิงหนังสติ๊กของจอร์จจะได้ใช้ประโยชน์แล้ววันนี้
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพวกเรารออยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ
แล้วหนังสติ๊กจะย่อยขยะได้ไงพี่ฝน
ไอ้ย่อยขยะได้แน่นอนรับรองได้เลยจอร์จทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
นี่ไงครับแบบนี้เลย
โอ้โหสุดยอดมากเลยข้างหน้ายังมีอีกจอร์จ
ขยะที่ถูกอันนี้ยิงเข้าไปเดี๋ยวสักพักก็จะย่อยสลายไปเอง
โอ้สุดยอดมากๆเลยนั่นไงรถขยับได้แล้ว
ในที่สุดรถของคุณลุงก็ขยับได้แล้ว
อ๋อสุดยอดมากเก่งมากเลยนั่นไงแตงโมชิ้นใหญ่นั่นต้องย่อยก่อนนะ
อ๋อยืนใกล้ไปหน่อยกระเด็นใส่เลย
พี่จอร์จคะต้องระวังให้ดีนะคะเราจะต้องยืนอยู่ไกลๆค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะมานีฝีมือการยิงหนังสติ๊กของพี่เป็นอันดับหนึ่งในเมืองซากุระ
อ๋อเก่งมากๆเลยค่ะเดี๋ยวคราวหน้าตามมานีบ้างนะคะ
ได้เลยเพราะว่าในเมืองซากุระมีพี่คนเดียวที่มีหนังสติ๊ก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหสุดยอดไปเลยนั่นจัดการเรียบร้อยแล้วเหรอเนี่ย
รอสักครู่นะครับ
โอ้แป๊บเดียวเองจัดการเรียบร้อยเก่งมากเลยจอร์จ
ส่วนพวกกลิ่นพวกนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็หายไปเอง
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพวกเราอ่ะนะต้องจัดการเก็บขยะชิ้นใหญ่ๆให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่ายังมีพวกจานชามแล้วก็ถังขยะอื่นๆที่เน่าเหม็นอ่ะเราจะต้องช่วยกันเก็บกวาดก่อนนะ
เดี๋ยวพวกผมช่วยเองนะครับ
มาทางนี้แล้วเข้านี่ปัดปัดกวาดกวาดก่อนนี่ทางนี้ก็มี
พี่ฝนระวังด้วยนะ
หาระวังอะไรงั้นเหรอ
ระวังลื่น
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลื่นตามพี่ฝนมาทางนี้ก่อนเร็วเข้า
ระวังด้วยอย่ารีบวิ่ง
อาต้องรีบวิ่งเพราะฉะนั้นนั้นนะวันนี้เราจะต้องจัดการขยะให้เรียบร้อยไง
อ้าวตรงแยกไฟแดงนี่เขาชนกันอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เกิดจากขยะมันล้นขึ้นมาไงก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุนะ
ใครก็ได้เก็บขยะออกไปทีครับ
เดี๋ยวพวกเราเก็บกันนะคะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่มาทางนี้แล้วเข้าฝั่งนี้ก็มีขยะอีกนะ
บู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 
นี่เหรอขยะเต็มไปหมดเลยโบ้พวกปิ๊กมาเร็วเข้า
เจ้าโบบอกว่าขยะลดลงแล้วแบบนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย
อ่าค่อยดีขึ้นหน่อยนะโบ้นะ
อย่างนี้กลิ่นไม่แรงงี้โบเดินได้แล้ว
โบ้เดินได้สบายแล้วนะ
ว่าแต่ว่า
ว่าแต่ว่าเรื่องอะไรอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ใครเป็นคนทิ้งขยะพวกนี้กันเนี่ย
เออเออใช่จริงด้วยใครกันนะที่เป็นคนทิ้งขยะทำแบบนี้ไม่ดีเราจะต้องช่วยกันดูแลบ้านเมืองของเราให้เรียบร้อยนะ
ใช่แล้วเราจะต้องดูแลบ้านเมืองของเราให้สะอาดเรียบร้อย
เอาแล้วนะขยะหมดแล้ว
ในที่สุดขยะก็หมดสักที
เดี๋ยวก่อน เหมือนได้กลิ่นอะไรบางอย่างที่ทะเลอีกแฮะ
บู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไง
ใครเอาไปทิ้งไว้ที่ทะเลอีกแล้วก็ไม่รู้
จริงเหรอ
อะไรกันเนี่ย
แย่แล้วแบบนี้เราจะต้องไปช่วยกันจัดการเก็บกวาดขยะที่ทะเลให้เรียบร้อยก่อนนะ
รอด้วยทุกคน